คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอะไรที่เป็นยาเคมีเนี่ยไม่อยากให้กิน เพราะว่าเราเนี่ยต้องกินยาต้านทุกวันอยู่แล้ว เราต้องรับยาเคมีทุกวันอยู่แล้ว ถ้าอะไรไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้กินเพิ่ม นอกจากว่าอันไหนที่คุณหมอจะรักษาคุณเรื่องที่ยังมีปัญหาอยู่ แต่ถ้าเกิดแบบเรื่องแพ้ผิวแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณพยายามเลี่ยงที่คุณจะแพ้ลองทาแป้งดูนะตางูหรือแป้งโยคีอะไรเมื่อกี้ที่คุณ55เขาแนะนำนะคะ เผื่อว่าจะได้ผ่อนคลายเรื่องผื่นแพ้คุณ CD4 เท่าไหร่นะ มันภูมิแพ้เนี่ยมันเพราะว่า CD4 ต่ำหรือว่าโอเค390 นี่ก็อาจจะยังต่ำไปคุณก็เลยมีเรื่องแพ้เนาะคราวนี้เรื่องแพ้เนี่ยใช้วิธีทาโลชั่นหรือทาคาลาไมน์หรือทาอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะคือก็พยายามเลี่ยงกินยาเนาะยาต้านเนี่ยเราต้องทานทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็อย่าไปทานยาอื่นเนาะให้ตับไตเราสบายๆจาก สารเคมีจากยาเคมีบ้าง แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ อากาศร้อนเราก็จะเสียเหงื่อใช่ไหมแล้วไหนเราจะต้องทานยาต้านทุกวันด้วย อย่าลืมเรื่องการดื่มน้ำเปล่าให้มากพอ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยจะได้ช่วยล้างเคมีส่วนเกินนะคะออกไปทางปัสสาวะ อย่าให้ฉี่สีเข้ม ดื่มน้ำให้มากพอให้ปัสสาวะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ก็ไม่ต้องมากขนาดแบบโอ้โหใสเป็นน้ำที่ดื่มเลยอะไรแบบนี้ ไม่ต้องให้ใสอย่างนั้นค่ะก็ดื่มน้ำเพิ่มแล้วก็เปิดพัดลมเอานะ